เอาไปทำลูกชิ้นปะ มันสามารถไปทำลูกชิ้นได้นะเว้ย หมูกระเทียม พี่แอบปอกกระเทียมมีอย่างอื่นไหม ไปกับพี่อาสาวแล้ว เรื่องของมันเถอะเหนื่อยว่ะ เรื่องของมันเถอะ เขาไม่ไปหรอกแกมาว่าเขาอย่างนี้นะ โอ้ ถ้านางกลับมาฉันจะเอามาอวดแกเลย วันนี้ไม่ดื่มน้ำหรอ ดื่มไปแล้ว ใช่ครับติดตามนะขอบคุณนะพี่เบียร์ขอบคุณนะ หมูอุ้ยหมูมะนาวทำไงอ่ะ จะเชื่อก็ได้ เชื่ออะไร แกเชื่ออะไร แบบว่าวันนี้เข้าไปในคือแบบออกไปจากนอกห้องแล้วก็มันจะมีกลิ่นรสดีลอยมาเตะจมูก อยากทำอะไรที่หมูต้องใส่รสดีอ่ะ เอาหมูไปลวกเทน้ำสามรส เทสามรส สามรสคืออะไรอ่ะไม่รู้จัก อ๋อน้ำจิ้ม เค ฝนก็ตกอาหารแบบ ฝนก็ตกอากาศแบบนี้ขอแบบนี้ได้ไหม ขออะไรอ่ะขออะไร ขออะไรจ๊ะ พวกพี่นี่ชอบพิมพ์แปลกๆว่ะ ขออะไรไม่เข้าใจ อุ้ยต้มยำหมู ยากยาก เฮ้ยยากเกินไป มันยากเกินไปนะ ขอโทษนะไม่มองหน้าเลย ปกติคนเข้ามาเขาก็ไม่ค่อยมองหน้าอยู่แล้วไม่เป็นไรค่ะ หนูชินแล้วล่ะ กินอะไรดีกินอะไรที่มันกินเป็นหมู เป็นหมูอะหมูอะไรที่มันกินกับไข่ต้มแล้วอร่อย ไม่เอาหมูทอดนะ กินหมูทอดแล้วมันอ้วน ไม่รู้ว่า ขี้เกียจออกไป น้ำพริกโอ้ยน้ำพริกอ่องก็ยากไม่มีพริกอีก ทุกอย่างมันยากสำหรับหนูไปหมดเลยกรี๊ด ทำไม ทุกอย่างบนโลกนี้มันดูยากไปหมดเลย Oh my god ฟังเพลงดีกว่า โอ้โหเปิดมาโคตรรำคาญ งั้นไม่ต้องกิน ต้องจะกินน่ะพี่มีปัญหาไหม